สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตอาการของน้องเฟรนช์ฟรายนะคะ ปัจจุบันน้องเป็นเต่าติดล้อไปแล้วค่ะซิ่งมากๆเลย นุชพาน้องเฟรนช์ฟรายนะคะ มารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ Animal Space นะคะ ที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่รักษาเฉพาะสัตว์ exotic โดยเฉพาะนะคะ คุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกคนใจดีกับเฟรนช์ฟรายมากๆเลยค่ะ
เหตุการณ์ก่อนวันเกิดเหตุนะ เราจะเห็นในคลิปว่าน้องเฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นเต่าที่ทำร้ายร่างกายนะคะ เพื่อนๆในกลุ่มทุกตัวเลยค่ะ ไม่ว่าตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ เฟรนช์ฟรายเป็นคนเริ่มก่อนค่ะ แต่ครั้งนี้เฟรนช์ฟรายเสียท่าค่ะ เลยโดนเพื่อนๆนะคะ มารุมทำร้ายจากทางด้านหลังค่ะ
อาการของน้องนะคะคือขาหลังข้างขวานะคะหักเนื่องจากโดนเพื่อนนะคะในคอกเนี่ยกระแทกเข้าจากทางด้านหลังนะคะ โดยตรงตอนที่ขาของน้องเนี่ยอยู่นอกกระดองนะคะ ก็เลยเกิดอาการหักเลยค่ะ เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะรู้ว่าขาหักก็คือน้องนะคะกินหญ้าปกติแต่น้องไม่ค่อยเดินค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นเต่าที่เดินเก่งมากๆเลย แล้วขาข้างที่หักเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับอีกข้างหนึ่งที่ปกตินะคะ นุชก็เลยพาไปโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ในตัวจังหวัดกาญก่อน เพื่อทำการเอ็กซเรย์ค่ะ พอพบว่าเอ็กซเรย์แล้วนะคะ คุณหมอที่จังหวัดกาญเนี่ยบอกว่ารักษาให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่โรงพยาบาลสัตว์เฉพาะและเครื่องมือถึงนะคะ ก็เลยให้มาที่โรงพยาบาลสัตว์ในกรุงเทพนะคะ ก็เลยแนะนำที่นี่มา พอมาถึงเนี่ยคุณหมอก็เลยมีแนวทางการรักษานะคะ ที่หลากหลายแต่ที่เหมาะสำหรับเต่านะคะ ก็จะเป็นการ ใส่ล้อนะคะ ทั้งหมด 4 ล้อ ซึ่งขาหักแค่ข้างเดียวนะคะ แต่เพื่อให้มัน balance กันค่ะ ก็เลยใส่ทั้งหมด 4 ล้อ ไม่มีเบรกนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ได้รับยานะคะ เป็นแคลเซียมกับพวกแก้อักเสบนะคะมากิน ระหว่างนี้ก็คือติดตามอาการเดี๋ยวมีหาหมออีกทีก็อีก2 วีคนะ น้องก็ร่าเริงแจ่มใสนะคะ กินได้เดินดีเหมือนเดิมค่ะ ส่วนการติดล้อนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ติดตลอดไป พอน้องหายเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนนะคะ อาการดีขึ้นเนี่ยเราก็จะถอดล้อออกค่ะ แล้วน้องก็กลับมาเดินได้ ช่วงนี้นะคะ น้องก็ใส่ล้อเดินบนพื้นเรียบไปก่อน งดไปเดินบนพื้นดินนะคะ หรือในคอกดินเนี่ย เพราะว่าบางทีอาจเกิดมีหลุมน้องตกหลุมแล้วล้อหลุดเนี่ยจะเป็นปัญหานะคะ แต่เคสของน้องเฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นเคสที่เจอยากมากๆนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยสัตว์ตระกูลเต่าค่ะ เช่นซูคาต้าเนี่ยเวลาเจออะไรหรือว่าสู้กันเนี่ยเขาจะหดขาหลังมีอะไรมากระทบตัวเขาจะตกใจแล้วเขาก็จะหดหัวกับขาเข้าไปนะคะ เลยไม่ค่อยมีการขาหักนะคะ ยิ่งทางด้านหลังเนี่ยยิ่งยากเลย แต่เมื่อมันหักไปแล้วนะคะ เราก็ดูแลรักษาน้องเต็มที่ค่ะ ส่วนค่ารักษานะคะ ก็หลักหมื่นนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ